สวัสดีครับผมพีและวันนี้ผมจะมาหลอกคุณพีหลอกวิญญาล่อนพีหลอกวิญญาล่อมนี่ไปนายไม่รอดรอกฉันจะตามแกไปทุกที่สวัสดีครับผมพีและวันนี้ผมจะมาหลอกคุณพี่ลอกวิญญาล่อนพีหลอกวิญญาล่อมนี่ไปนายไม่รอดรอบฉันจะตามแกไปทุกที่สวัสดีครับผมพีและวันนี้ผมจะมาหลอกคุณพีหลอกวิญญาล่อน ผีหลอกวิญญาล่อนหนีไปนายไม่รอดรอบฉันจะตามแกไปทุกที่สวัสดีครับผมผีและวันนี้ผมจะมาหลอกคุณผีหลอกวิญญาล่อนผีหลอกวิญญาล่อนหนีไปนายไม่รอดรอบฉันจะตามแกไปทุกที่สวัสดีครับผมผีและวันนี้ผมจะมาหลอกคุณผีหลอกวิญญาล่อนผีหลอกวิญญาล่อนหนีไปนายไม่รอดรอบ ฉันจะตามแกไปทุกที่สวัสดีครับผมผีและวันนี้ผมจะมาลอกคุณผีลอกวิญญาล่อนผีลอกวิญญาล่อนนีไปนายไม่รอดรอกฉันจะตามแกไปทุกที่สวัสดีครับผมผีและวันนี้ผมจะมาลอกคุณผีลอกวิญญาล่อนผีลอกวิญญาล่อนนีไปนายไม่รอดรอกฉันจะตามแกไปทุกที่สวัสดีครับผมผีและวันนี้ผมจะมาลอกคุณ พีลอกวิญญาล่อนพี่ลอกวิญญาล่อนนีไปนายไม่รอดรอกฉันจะตามแกไปทุกที่สวัสดีครับผมพีและวันนี้ผมจะมารอคุณพี่ลอกวิญญาล่อนพี่ลอกวิญญาล่อนนีไปนายไม่รอดรอกฉันจะตามแกไปทุกที่สวัสดีครับผมพีและวันนี้ผมจะมารอคุณพี่ลอกวิญญาล่อนพี่ลอกวิญญาล่อนนีไปนายไม่รอดรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่สวัสดีครับผมผีและวันนี้ผมจะมาลอกคุณพี่ลอกวิญญาล่อนผีลอกวิญญาล่อนนี่ไปไหนไม่รอดรอกฉันจะตามแกไปทุกที่สวัสดีครับผมผีและวันนี้ผมจะมาลอกคุณพี่ลอกวิญญาล่อนผีลอกวิญญาล่อนนีไปไหนไม่รอดรอกฉันจะตามแกไปทุกที่สวัสดีครับผมผีและวันนี้ผมจะมาลอกคุณ พีลอกวิญญาล่อนพี่ลอกวิญญาล่อนหนีไปนายไม่รอดรอบฉันจะตามแกไปทุกที่สวัสดีครับผมพีและวันนี้ผมจะมารอคุณพี่ลอกวิญญาล่อนพี่ลอกวิญญาล่อนหนีไปนายไม่รอดรอบฉันจะตามแกไปทุกที่สวัสดีครับผมพีและวันนี้ผมจะมารอคุณพี่ลอกวิญญาล่อนพี่ลอกวิญญาล่อนหนีไปนายไม่รอดรอบ ฉันจะตามแกไปทุกที่สวัสดีครับผมผีและวันนี้ผมจะมาลอกคุณผีลอกวิญญาล่อนผีลอกวิญญาล่อนนีไปไหนไม่รอดรอกฉันจะตามแกไปทุกที่สวัสดีครับผมผีและวันนี้ผมจะมาลอกคุณผีลอกวิญญาล่อนผีลอกวิญญาล่อนนีไปไหนไม่รอดรอกฉันจะตามแกไปทุกที่สวัสดีครับผมผีและวันนี้ผมจะมาลอกคุณ พี ok ่ลอกวิญญาล่อนพี ok yup. น่ลอกวิญญาล่อนนีไปนายไม่รอดรอกฉันจะตามแกไปท,ทุกที่สวัสดีครับผมพีและวันนี้ผมจะมาลอคุณพี่ลอกวิญญาล่อนพี่ลอกวิญญาล่อนนีไปนายไม่รอดรอกฉันจะตามแกไปทุกที่สวัสดีครับผมพีและวันนี้ผมจะมารอคุณพี่ลอกวิญญาล่อนพีพ่ลอกวิญญาล่อนนีไปนายไม่รอดรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่สวัสดีครับผมพีและวันนี้ผมจะมาลอกคุณพีลอกวิญญาล่อนผีลอกวิญญาล่อนนีไปไหนไม่รอดรอกฉันจะตามแกไปทุกที่สวัสดีครับผมพีและวันนี้ผมจะมาลอกคุณพี่ลอกวิญญาล่อนผีลอกวิญญาล่อนนีไปไหนไม่รอดรอกฉันจะตามแกไปทุกที่สวัสดีครับผมพีและวันนี้ผมจะมาลอกคุณ พีลอกวิญญาล่อน่ีลอกวิญญาล่อน่นีไปนายไม่รอดรอบฉันจะตามแกไปทุกที่สวัสดีครับผมพีและวันนี้ผมจะมารอคุณพี rock, as, ่ลอกวิญญาล่อน่ีลอกวิญญาล่อนนีไปนายไม่รอดรอบฉันจะตามแกไปทุกที่สวัสดีครับผมพีและวันนี้ผมจะมารอคุณพี่ลอกวิญญาล่อน่ีลอกวิญญาล่อน่นีไปนายไม่รอดรอบ ฉันจะตามแกไปทุกที่สวัสดีครับผมผีและวันนี้ผมจะมาลอกคุณพี่ลอกวิญญาล่อนผีลอกวิญญาล่อนหนีไปไหนไม่รอดรอกฉันจะตามแกไปทุกที่สวัสดีครับผมผีและวันนี้ผมจะมาลอกคุณพี่ลอกวิญญาล่อนผีลอกวิญญาล่อนหนีไปไหนไม่รอดรอกฉันจะตามแกไปทุกที่สวัสดีครับผมผีและวันนี้ผมจะมาลอกคุณ พีลอกวิญญาล่อนพี่ลอกวิญญาล่อนนี่ไปนายเมรอดรอกฉันจะตามแกไปทุกที่